ทัพหลวงจากอุทยานมาช่วยเราแล้วครับ
ไหน
เดินหน้าไปแล้วถอยหลังเข้า
ฮะ
เดินหน้าไปแล้วถอยหลังเข้า
อ๋อกลับก่อนนี้
โอ้ยล้างเลี่ยมเลย
ล้างมาตอนบ่าย
โอ้ มาพังงานนี้เปล่าไม่รู้ครับพี่ ดีดีตกบ่อ
เนี่ยน้ำไว้แค่นี้ไม่ทำเราอะ
โธ่ รอบที่แล้วก็แค่นี้ที่พังอ่ะแค่นี้จริงๆรอบที่แล้วอ่ะ อันนี้ลูกพี่ใหญ่มาเองครับ รอบที่แล้วส่งลูกน้องมาท่อพังไปทีแล้ว เล็กหน่อยเล็กหน่อย อ๋อ อ๋อ ลาโบ ถอยมาถอยมา บิ๊กเอ็มนะครับฝาแดงครับนี่โอ้โหดูข้อตีนนะโอ้โหบัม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  เอกไปเอก109อีกหน่อย เอก เอกพอ นะครับนี่ใส่ จับไข่แล้วครับนี่ลองล้อแล้วปะ ดูฝีมืออาจารย์ชัดนะครับวิธีเราลง เอาดีเอาดี
ถ้าจะเอาให้เครื่องเบาๆต้องงัดสู้
อ๋อจะได้ไม่หนัก
มันจะน้ำหนักจะถ่ายหลัก
ก็แหละให้ดีนะตกน้ำไปนะ โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว <laughs> ถอยล่างหน่อยแล้วเปล่า เดี๋ยว เอาไปหน่อย ตุ้ม เอกเอกเอก หน่อยหน่อย เออ ถอยล่างหน่อยดิ วัน ตรงอ่ะ
มาดูขึ้นไปได้
เอ็ก
ได้
เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นยอย เปลี่ยนเป็นยอยวิทย์ครับ โอ้ต้องไปขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่มา
ฮะ
เลื่อนตรงนี้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
เออ
โอ้โห อ้าวลุยครับ
พี่เขาก็ร้องน้องก็ต้องจัด
อ้าว เอาครับเอากำลังเสริมครับ
เป็นหลักไม่ได้ครับ ได้เป็นรอง
ครับหลวงจากอโยธยาครับ
เกียร์สี่
เอาลุย อ๋อ ได้แค่เนี้ย โอ้ย มาแล้วครับ อื้อหือ เดี๋ยว เป็นไง สองตัวคู่ครับ ตัวนั้นก็ทำงานอยู่